เอาละสวนบ้างแล้วนะ กันบ้าง อ่ะฮะ สวนคืนบ้างแล้วนะ อืม กันบ้าง แลกกัน แลกกันพี่ อือหือ แลกกัน
สุริยะคราดพราดสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Mortal Kombat นะครับผม เราก็จะมาสานต่อกับภารกิจในวันนี้นะครับ นี่หอคอยที่กำลังรออยู่ณตอนนี้นะครับ เราจะเข้าไปลุยกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอกับใครและอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็มีทั้งหมด หก ด่านเช่นเคยนะครับ มาวอร์มๆสบายๆกันไปนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุยอย่าเพิ่งลุย ลืมเปลี่ยนตัวละคร เออ พอดีว่าไอ้ตัวล่าสุดของผมมัน คือตอนจังหวะนั้นอะคือมัน มันหมดเวลาใช้งานไง ผมก็เลยเอาไปเก็บไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาออกมา โอเค เอาออกมาแล้วครับ พร้อมแล้ว ไปเลยครับ เอาเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เวลาลุยกันละ ก็ถือว่ารับไม้รับมือได้พอสมควรแต่ว่า ก็ อืม จัดก่อน โอ้ย ได้ทีละเล่นใหญ่ เล่นใหญ่ กันครับกัน กันก่อน กันก่อน จะป้องกันเหรอ อืม กันได้จริงด้วย ทำไมมันกันแล้วมันสวนได้เลยวะ เดี๋ยวดิ กันแล้วสวนเลยเหรอ อืม อืม แล้วนี่ทำอย่างนี้ได้ไงวะ บอทขี้โกงว่ะ ทีเราแล้วโจมตีแล้วตั้งรับทันทีไม่ได้ ทีมันแล้วทำไมว่า ทีมันแล้วทำไมตั้งรับแล้วโจมตีได้ งง นี่ มานี่ ตายสอง เฮ้ย มันจะพ่น อืม แน่ รู้นะ แต่กดตั้งรับไม่ทัน เอาละ รอบที่สอง ไฟ ไม่กันเหรอ ไม่กันก็ดีครับ ไม่กันก็ดี จะสวนนะ สวน สวนเหรอ สวนเหรอ นี่ สวนเหรอ สวนเหรอ อืม เอาดิครับ ไม่ปล่อยให้ ไม่เปิดโอกาสให้เล่นหรอก บอกเลย ไม่เปิดโอกาสให้เล่นอย่างแน่นอน มีอะไรเราจัดเต็มให้ตั้งแต่ต้นเกม เขาเรียกว่าไคลแม็กซ์ตั้งแต่ต้นเกม ตั้งรับแป๊บ อ่า กันได้จ้า กันได้จ้า เฮ้ย อันนี้กันไม่อยู่ อันนี้กันไม่อยู่ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงผมกันไม่อยู่ อ่า เต็มร้อยเป๊ะ ไม่รอดแน่เต็มร้อยขนาดนี้ เยี่ยม เอาเลยครับรอบที่สามเนาะถ้าจำไม่ผิด ลืมเล่นก็จำไม่ได้นะเว้ย กันเหรอ อือหือ อือหือ โอ้ยเกาะกันไม่ทัน กันบ้าง เอาละสวนบ้างแล้วนะ กันบ้าง อ่ะฮะสวนคืนบ้างแล้วนะอืมกันบ้าง แลกกัน แลกกันพี่ อือหือ แลกกัน แลกกันครับ กันบ้าง อ่ะฮะ โอ้โห ยังไม่ได้ทันได้ตั้งรับเลยเล่นสวนอย่างนี้ได้ไงวะ กัน อือกันได้จ้ะ หลวงพี่โอ้กันไม่อยู่จริงตัวนี้ โดนอยู่แล้วอะ แรงจังเลย อืมได้ข่าวว่าแรงกว่าทุกตัวเหรอพี่หลวงพี่ทำเป็นห้าว ต้องเจอขั้นสุดยอด เห็นห้าวมาหลายทีแล้วไม่ตายด้วย แก่งเป็นบ้าเลย เห็นว่าไม่เล่นอันติไม่เล่น skill ให้หน่อยแล้วทำทำเป็นเหลิงอะพวกนี้ โอ้ตายเลยเหรอ เล่นสไตล์เลยเหรอเกินไปแล้วอันนี้มันเกินไปแล้วอืม มาพร้อมครับคุณพี่ ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าเลือดสูสีกับเราเลยนะ ทำเป็นเล่นไป เลือดสูสีเลยนะครับ การโจมตีก็ พอสมควร ทำใส่กูเอาใส่กูเอาอืมใส่คืนบ้างอืมเล่นเอาเล่นเอา โอ้โหรัวจังเลย โอ้ใช้ท่า บ้าเอ้ยเล่นคืนบ้าง อืมกันได้ด้วย โอ้จะตายแล้วว่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโหด โหดโหดนักนะโหกันได้ทุกตัวเลยหรือไงเนี่ย โอ้ตายเลย โอ้โห นี่โกรธแล้วนะเว้ย ทำเกินไปแล้ว เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว กันดีแล้วกัน อืมกันไม่อยู่ อืมโอ้ กันไม่อยู่ก็มา อืมกันไม่อยู่เหรอ โอ้ เต็มตบเส้นเหลือเท่ากันเลยนะเลือดอะ วัดใจกัน วัดใจกัน รอบนี้ศัตรูเลือดสูงกว่าผมพันหนึ่งนะครับ มันก็ต้องจัด skill รัวๆเลย เพราะเลือดมันสูงกว่าเราตั้งพันหนึ่งอะ แถมการป้องกันมันยังในขั้นดีอีกด้วย เอาไม่ได้ละ ต้องจัดรัวๆเลยครับ สูงกว่าผมต้องพันหนึ่งใครจะไปยอมวะ แบบนี้มันก็ได้เปรียบ โคตรจะได้เปรียบอยู่แล้ว เอาให้ตายไปก่อน กัน อืม โดนหลอกว่ะ กัน โอ้ย โถ่เว้ย เห็นว่าโจมตีแรงเกือบเท่าเรา แล้วมันทำเป็นเก่ง โดนเต็มๆ โดนจะๆเลยเมื่อกี้ กันไม่อยู่ด้วย เฮ้ย ไม่ อืม กำลังยกขาเลย กดป้องกันไม่ทัน โอ้ ซูซิ ซูซิอยู่ ซูซิ ซูซิ อือหือ รอบนี้ก็พลังชีวิตสูงใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรัวเลย จังหวะที่มันไม่ได้ป้องกันนะต้องจัดหนักจัดเต็มให้เลย ไม่รีรอด้วย ไม่มีรีรอ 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 กัน โอเค กันอยู่ จังหวะที่มันเผลอจัดเลย กำลังเผลออย่างเงี้ยชอบนักแหละ กำลังเผลอแบบนี้ชอบนัก ชอบนักแหละจังหวะเผลอ กันอยู่ กันอยู่ โอ้ย ติดคอมโบแล้วรัวจัง ติดคอมโบแล้วรัวจัง มานี่ มานี่ อืม ไอตัวสุดท้าย กันก่อน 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 อืม กันนะขอกันบ้าง มามามา มา โอ้ย อืม อืม ตั้งท่ากัน อืม เจาะยาง เจาะยาง เจาะยางดีนักนะ เรียบร้อย เผด็จศึกตัวสุดท้ายเสร็จสิ้นครับ ผ่านไปอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับเรา <laughs> โอเค ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม